ไอ เค เอสสวัสดีค่ะอาจารย์อ้อยค่ะกฤติมาเกรียงกระจรพันธ์นะคะ
ไอ เค เอสสวัสดีค่ะ
อยู่ที่หอประชุมคุรุสภากระทรวงศึกษาธิการกรุงเทพมหานครค่ะ อยู่กับน้องยูโกะพิชยารัตน์ปักสันนะคะยูโกะมาจากจังหวัดไหนคะ
ใช่ค่ะ พัทลุงค่ะ
ค่ะจบชั้น
จบชั้นม สาม จากโรงเรียนนูรุนอิสลามหนองธงค่ะ
มสาม ที่พัทลุง
ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วก็ใช้วุฒิม สาม มาเรียนที่โรงเรียนด็อกเตอร์หนึ่งอินเตอร์แคร์กระบี่พร้อมกันนั้นก็เรียนเทียบโอนวุฒิม
ใช่ เทียบโอน
หก ไปด้วยนะคะใช้ระยะเวลาแค่
ใช่
หกเดือนก็จบพร้อมกันค่ะในความยากง่ายอย่างไรบ้างกับการเข้ามาเรียนทั้งสองอย่างพร้อมกันเลย
หกเดือน ใช่ ยากคือ งานมันก็เยอะ
ค่ะ
เรียนเทียบโอนที่นี่มันก็ยากนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าแล้วก็งานเยอะเรียนยาก
อือฮึ ค่ะ
และ เอ็น เอ ก็งานก็เยอะ
เยอะทั้งสามสองอย่างรวมกันเลยแต่เราก้าวข้ามมาได้อย่างไร
ใช่ เออ มี
เราเราเราผลักเราผลักตัวเองก้าวข้ามสิ่งที่เป็นข้อจำกัดที่บอกว่ามันยากมันเยอะอย่างนั้นมาได้อย่างไร
ความอดทนค่ะ
ความอดทนนะคะ
ใช่ค่ะ
สิ่งที่เราได้มากที่สุดจากการเข้ามาเรียนในครอบครัว ไอ เค เอส ในครั้งนี้ที่เปลี่ยนแปลงตัวเราเลย
นิสัยค่ะนิสัยเปลี่ยนแปลงมากเลยค่ะ
นิสัยนะคะ ก่อนหน้านี้อยู่บ้านเป็นยังไง
หัวร้อนมาก
หัวร้อนมาก <laughs> เป็นคนแบบหัวร้อนใครพูดอะไรก็ไม่ยอม
ใช่
อือยอมหักไม่ยอมงอประมาณนั้นแล้วพอเข้ามาเรียนแล้วเป็นยังไง
ใช่ค่ะ พอเข้ามาเรียนแล้วอารมณ์มันเย็นขึ้นค่ะเวลาแบบเหมือนทำงานกับผู้สูงอายุอารมณ์มันจะเย็นลง
ค่ะ อือฮึ อือฮึ
เพราะว่าถ้าหัวร้อนกับเขา เดี๋ยวเขาหัวร้อนกลับ <laughs> มันจะยิ่งมากไปอีก
ในเรื่องของการตัดสินใจล่ะคะทำให้เราตัดสินใจได้ เร็วขึ้นไหมหรือว่าอย่างไรในเรื่องของการทำงาน
ตัดสินใจได้เร็วขึ้นค่ะ เพราะว่า เออเรียนแบบนี้ตัดสินใจช้าๆ มันเป็นผลต่อชีวิตคนใช่
ไม่ได้ มีผลต่อชีวิตคนค่ะสิ่งที่ได้นอกจากการเรียนรู้เรื่องของทักษะต่างๆแล้วน้องคิดว่า ครอบครัวเราได้อะไรจากเราที่เป็นคนใหม่อย่างพิชยารัตน์ได้คนใหม่แบบไหนพ่อแม่ได้คนใหม่ของในความเป็นเราแบบไหน
ก็ อันดับแรกคือไม่ต้องไปจ่ายเงินพ่อแม่อยู่อีกค่ะ
ก็คือ
ใช่เรื่องตังค์ใช
ไม่ต้องขอเงินพ่อแม่เรื่องขอ่งการมีเงินเร็วตอนนี้อายุ
ใช่ค่ะ อายุสิบแปดค่ะ
อายุสิบแปดเราสามารถมีเงินเป็นหลักหมื่น
ใช่ค่ะ
ซื้ออะไรก็ได้
ใช่
อ่าคิดจะทำอะไรก็ได้มีโครงการจะเรียนต่อไหมคะ
ใช่ มีค่ะ
ค่ะคิดยังไงจะเรียนด้านไหน
เรียนต่อพยาบาลค่ะ
พยาบาลนะคะก็ขอให้ได้ดังใจหวังนะคะฝากบอกน้องๆผ่านเพจของเรานิดนึงที่สนใจทางด้านนี้และอาจจะกลัวอาจจะกังวลสงสัยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ฝากบอกน้องๆที่ที่กำลังดูอยู่ตอนนี้นะคะว่า พี่ผ่านมาเยอะกว่าน้องอีก เพราะว่าพี่เรียนออนไลน์
อือฮึ ค่ะ
แล้วน้องได้เรียนกับที่โรงเรียนได้อยู่ที่โรงเรียน
อืมไปเรียนกับครู
ใช่ได้เจอหน้าครู
อ่า
เพราะว่าพวกพี่ก็เจอหน้าครูได้แค่สองวันแล้วก็ขึ้นกรุงเทพเลย
อือฮึ ใช่กรุงเทพเลยช่วงสถานการณ์โควิด ก็คืออยากจะบอกน้องว่าถ้าพี่ทำได้
น้องก็ทำได้
น้องทุกคนก็ทำได้นะคะฝากบอกน้องๆทุกคนนะคะ
ใช่
สนใจที่จะเข้ามาเรียนที่นี่โรงเรียนด็อกเตอร์หนึ่งอินเตอร์แคร์กระบี่แค่ทักมาทางเพจนะคะ แล้วก็เจอกันมาเป็นครอบครัวเดียวกันของ ไอ เค เอส ค่ะ วันนี้ขอบคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ